ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาน้องน้องสุภูสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับก็สิได้เอาเลขล่าง มานะครับมาให้เบิ่ง ผมได้คำนวณแล้วนะครับ เลขล่างวันที่17เนาะเดือน7 63เท่านี้แหละ เดี๋ยว โอ้ยบ่ออกอันนี้ก็ได้ลืมชื่อ <laughs> ได้คำนวณแล้วนะครับ ดับ10ดับหน่วย ล่างนะ ดับหลัก10นะครับจะมี4 5 3 8 5 3 4 7 0 1 2นะครับ เป็นดับหลัก10มันสิเหลืออีหยังละบาดนี้ <laughs> 0อยู่นี่1อยู่นี่2อยู่นี่3 4อยู่นี่5อยู่นี่ นะครับ สีแดงคือเลขที่เหลือเด้อที่เหลือเลข6หลัก10นะครับ เลข7อยู่นี่8อยู่นี่ เหลือ9นะครับ หลัก10นี่จะเหลือ6กับ9หลักหน่วยนะครับ2 5 3 4 8 7 3 8 7 4นะครับคือเลขดับ2อยู่นี่3อยู่นี่4อยู่นี่5อยู่นี่ เหลือ0 1 2อยู่นี่3อยู่นี่4อยู่นี่5อยู่นี่6 7อยู่นี่8อยู่นี่9สวยงาม <laughs> สวยงามงวดนี้นะครับ เลขอะ จังใดจังว่าสวยงามบ่ติ เพราะว่ามันอันนี้เด้ เดี๋ยวผมจับคู่ให้ก็ได้นะ ผมจับคู่ก่อน อันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วย นะครับมันก็จะได้60 61 นี่เด้อเลขที่เหลือเด้อ60 61 66 69แล้วก็90 91 96เนี่ย โอ้แม่นละ96 90 91 96 66นำเอา66จับแล้ว90 9 90 91 96 99ตัวนี้99เหลือเลขอยู่8ตัวครับ นะ เลขล่าง นี่ละ สวยงามอยู่งวดนี้ เป็นยังจังว่าสวยงามมาที <laughs> สวยงาม พอมันมาเข้ากับ เลขวิ่งเขาเด้ วิ่งล่าง6จะวิ่งตัวเดียวบนล่างนี่ก็คือ5เด้อวิ่งตัวเดียวบนล่างนะครับคือเลข5แต่วิ่งล่างของมันโดยตรงคือวิ่ง6นะครับงวดนี้ หลัก10เขาเข้าเป๊ะหลักหน่วยเขาก็ ยังเข้าเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้น งาม เข้า ทีนี้ สูตร57เท่านั้น เอาสูตร57มาเทียบนะครับ สูตรหากินเบิดปีเท่านี้ นะ61มีนะครับ เดี๋ยว61เข่า โอ้60 61เข่าเบิดแล้วครับนี่60 61เด้อ งามอยู่ผมว่านะ งวดนี้เพราะเลขมันบ่ขัดกันไหมเลขมัน มาตรงนะครับ และ66นะครับนี่น้ำ66น้ำ66 60 61 69นะครับ66 60 61 69 เข่าเบิดเลยนะครับหลัก6นี่ ถ้าเป็น9 90 91 96 99 90 91 96 99เข่าเบิดครับมันนี่โอเคเลย นะ ตัดให้บ่ได้จักตัวเลยงวดนี้ <laughs> 8 ตัวแม่พี่น้อง มันเข้าสูตรเฮาไหมสูตร57เฮานี่ ซึ่งความแม่นยำกับจังที่น้องเห็นนั่นแหละสูตร57มันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับวันนี้น่าสิมาล่างมั้ง ผมว่านะ หรืออาจจะมาบนมาล่างก็บ่ฮู้คือกันนะอันนี้เอาเลขล่างมาเฮ็ดก่อนนะครับ เฮ็ดเลขล่างให้มันแล้วก่อนนะผมสิไปที่ระยะงวดนี่ เลขล่างแล้วจังไปเลขบนจังสิบ่ได้สับสนเนาะ สูตร57เข้าเบิดนะครับ60 61 66 69 90 91 96แล้วก็99นะครับ ซึ่งเลขดับ งวดนี้ น่าจะเอาอยู่แน่นอนล่ะ นะครับเพราะมันมาเข้ากับสูตร57เฮา มันก็ได้ความมั่นใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะ หรือว่าผู้ลางคนนะครับ <laughs> อาจสิบ่มักบ่ เดี๋ยว ผมจะเอาอันนี้มาตัดอีกก่อน แต้ม เอาแต้ม มีแต้มมาตัดนะครับ แต้มล่างเด้อ เดี๋ยวผมเขียนใส่นี่ให้ก่อน อันนี้เป็นเด่นที่สุดแล้วนะครับ8ชุด ผมตัดออกให้บ่ได้ดอกเพราะว่ามันเด่นทุกตัว <coughs> แต้มล่างนะครับ เอาแต้มล่างมาตัด แต้มก็คือนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมเขียนแต้มล่างให้ก่อนเด้อ อันนี้เป็นแต้มมันเด้อ5นะครับ 0 2 4และ7นะครับ ซึ่งอันใดได้แต้ม5แต้ม0แต้ม2แต้ม4แต้ม7พี่น้องซื้อไปด้วย บ่หาแต่เอาตามผมก็ได้แต่ว่าไอ้ตามสูตรของผม มันได้แบบนี้นะครับ ได้แต้มมาแล้วก็ยังมีแต้มเน้นอีกเด้ <laughs> จักมันสิมาบ่มาให้ผมได้ล่ะ แต้ม4บ่เน้นปานใดนะ หรือว่ามันจะอาจจะมาแต้ม4บุ ถ้าแต้ม4แต้ม4มันบ่เข้า กับซุมนี้ไหม ซึ่งพี่น้องไปจับเองได้นะครับ ว่า5 0 2 4 7นี่ ว่ายังบวกกันแล้วได้5บวกอะไรบวกกันแล้วได้0นะ ถ้า0มันก็บ่ยาก แต้ม0น่ะ พี่น้องได้แต้มไปมันว่าอะไรบวกกันแล้วได้0ก็มี6 4เอามาล่ะ6 4ก็เท่ากับ10เป็น0 5 5ก็เป็น0แล้วก็ อะไรอ่ะ7 3นะ8 2ก็เป็น0 9 1นานเห็นบ่91ก็เข้านี้นะครับ91แล้วก็1 2 3 4 5แม่นละ5ตัวมันจะครบ อันนี้ก็เป็น50นะครับ41 32แล้วก็อันยังนะ9นี่แหละเอา9 9 6ก็เป็น5แต้มคือเก่านะ1 2 3 4ยังอีกตัวหนึ่งที่บวกกันแล้วได้5 8 7เห็นป่ะมันจะเป็นที่นะ แล้วก็2ถ้าแต้ม2ก็เป็น20 5 7บวกกันแล้วได้12เนาะ บวกกันแล้วได้2 5 7แล้วก็48ก็ได้2 9 3ก็เป็น2 1 1ก็เป็น2 6 6ก็เป็น2นะ ถึงเตะเข้าโกเบิดงวดนี้นะครับผมสิเตะเข้าโกเจ้าของเบิด40นะ31แล้วก็ยังอีก22นะ ที่ไปบวกกันแล้วได้4นะ22 95 86ได้4นะครับ1 2 3 4 5ครบ ถ้าบวกกันได้7ก็สิเป็น61 70 แล้วก็อีกอย่างอีกที่บวกกันแล้วได้7 9 6นั่น โมเมนไหม98 98เป็น7เนาะ9บวก8เป็น17ก็อีกอย่างอีก ที่บวกกันแล้วได้7 6 1 7 0ก็เป็น7 9 8ก็เป็น7 3 4 4 3 4 3ก็เป็น7 5 2ก็เป็น7โอเคครบนะครับ1 2 3 4 5สิอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าบ่เอาตามเลขที่ผมจับให้นี่ นะบางคนโอ้จานชอบ4ว่ะ ถ้า4ก็จะเป็นอย่างละเป็น4 1เพราะว่าแต้ม5นะ6 4เป็นแต้ม0นะ4 8เป็นแต้ม2 4 0เป็นแต้ม4 4 3เป็นแต้ม7ก็สิประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบ4นะครับ <laughs> แต่ ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับจะแคปหน้าจอไว้ในนี้น่าจะมีให้เห็นนะทีนี้มันเยอะเกิน นะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ได้มักเลขพวกนี้นะผมให้แคปหน้าจอหรือว่าจดเอาเลขพวกนี้ไป นะ66นี่ก็เขาของเฮานะครับเขาแต้มเฮาคือเก่าเดี๋ยว เพราะว่ามันแต้ม2เดี๋ยว66คือแต้ม2นะก็เข้าไอ้ที่ผมสิวงอันที่ว่า มันเข้ากับเฮา นะ66นะ96เป็นเลข5 96เป็นเลข5 91เป็นเลข0เป็นเลข4นี่บ่มีนะครับ ไอของผมนี่แต้ม4ไม่มีนะ ผมตัดทิมหรือว่าใครมัก4ก็ อาจจะเป็น2211นะอย่าลืมเลขเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ อาจจะเบิ้ล นะ ถ้าเป็น7ก็61แค่นั้นนะครับหรือว่าพี่น้องจะมัก98ก็98ก็เป็นเลข7เด้อ นะแต่สำหรับผมผมตัดได้แค่นี้นะครับ6ชุด ไอ้8ชุด8ชุด ปกติผมสิจับ12ตัวพุ่นนะเลขล่าง นะครับ ถ้ามัน มันหลุดจากอันนี้ก็จะเป็น11อีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กันเบิ้ลนะ11ก็ได้ ก็ดีคือกัน เพราะว่าเป็น2แต้มเด้11ก็จะเป็น2แต้ม ก็ว่าหนามาดอกหนาสิมาพวกนี้ดิมาหนาสิมาพวกนี้นะครับ60 61 66 69นี่90 91 96 99ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับพวกนี้ นะเพราะว่าหลัก10มันเหลือ6กับ9นะครับหลักหน่วยก็0 1 6 9บ่สามารถตัด ออกให้ได้นะครับให้มันเหลือหน่อยก็นี่ได้ เพราะว่ามันเข้าตามสูตรแต้มเฮานำ เข้าสูตร57นำ นะครับมันเสี่ยงเกินไปว่าสิตัดตัวใดตัวหนึ่งออก นะก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่าโอ้ยจาน0บ่มาเด้อ1บ่มาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มาตาม8ชุดที่ผมวางไว้นะครับให้พี่น้องเอาพวกนี้ไปดู นะครับแต้มจะต้องเป็น50247นะครับงวดนี้ ลางคนเพิ่นก็มัก4นะ4ก็จะเป็น41นะครับเป็น64 40 43ไปสั้นนะ มันบ่ยากนะครับ เพียงแต่เรามีแต้มตัดแค่นั้นแหละ เบิ่งว่ามันสิเข้าอีกบ่ไอ้สูตรแต้มนี่สูตรแต้มว่าหันเขานะครับที่ว่าจับ38นะบ่ได้จับ835มานี่ มันขัดกับเลข เพราะผมสิเอาเลขตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะไอ้สูตร57เป็นหลักนะครับ แล้วที่นี่ งวดบางหันมัน จะได้ล่ะ มันบ่มีในสูตรนะ มัน จะได้เลขอิหยังดอกว่าหัน7 7 6 5 4มันบ่มีไอ้แปดมันบ่มี8338นะครับงวดบางหัน ในสูตร57เฮา แต่มันไปเข้าเลขบนได้งวดบางหันไอ้เข้า58บนนะครับงวดนี้ผมว่าน่าจะมาล่างนะ เลข6กับเลข9นะเปอร์เซ็นต์สูง เพราะว่ามันบ่ขัดกันจักอันแล้วก็ วิ่งล่างนะครับ ก็ได้วิ่ง6นะ เพราะฉะนั้น6อาจสิเด่นกว่า อาจจะเป็น66เด้อ มันบ่ได้เบิ้ลโดนแล้ว <laughs> นะ66บอก69หรือว่า61 60งามเบิดล่ะครับนี่ ผมบ่ตัดเด้องวดนี้ ผมสิให้ไปซี่ละ8 9ตัวนี่ละ60 61 66 69 90 91 96 99นะครับ เอาตามนี้นะครับเดี๋ยวย้อนเบิ่งเอา ถ้าผู้ใดจดอย่างบ่ทันนะครับเดี๋ยวมันสิยาวเกินไป เดี๋ยวผู้ละใกล้ๆมือ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกนะครับ ผมจะแยกแยะไว้ชัดเจนนะครับบัดนี้เพราะว่า ผมมีกระดาษแล้วกระดาษผมซื้อมาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ว่า คอยซอยค่าสมุดปากกาผมนี่ผมไปซื้อกระดาษมานะครับ แพ็คหนึ่งเลย500แผ่น A4 นะครับ ปากกาก็ซื้อมานะ ขอบคุณนะครับที่ว่าซอยค่าสมุดปากกาผม มันก็จะได้ <coughs> ชัดเจน ผมจะได้แยกมันสิบ่ได้มุนอุ้ยปุ้ยปานใดนะ นี่เลขล่างผมก็สิไว้ฟังนี่ นะเลข บนผมจะมาฟังนี่ผมเฝ้า เฮ็ดเฝ้าสร้างเฝ้าห้างเฝ้ามีเฝ้าอยู่แดงมีฮี่เฝ้าอยู่ดีมีแห้งคือว่าล่ะ <laughs> เฝ้าเฮ็ดให้มันแล้วนะครับ เลขล่างนะแล้วก็จะได้ไป คำนวณเลขบนต่อนะ เลขล่างก็ซ้ำว่าแล้วล่ะ เดี๋ยวใกล้ๆมือนะครับกลับมาเบิ่งกันอีกที่นึงการลืมอันนี้ ให้พี่น้องไปหยิบจับ ไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ เน้นไปที่เลข6รองไปที่เลข9นะครับ งามเบิดแล้วครับกุ้งเน่า91นี่ก็ได้ <laughs> กุ้งเน่า91งามนะ แล้วแต่ผู้มักนะครับนะถ้าเกิดว่าบ่มักตามผมผมให้แต้มไป นะ50247แต้มที่บวกกันแล้วนะถ้าผู้ใดมัก จังว่าเป็นแต้ม4บ่แต้ม4ก็เบิ้ล22มั่ง31มั่ง นะ จาน95นี่ทะเบียนรถเลยเด้ว่างามอยู่86นี่ก็ได้เพิ่นว่าเอากะ ซื้อได้นะครับมันจะออกอยู่ในนี่แหละตามนี้นะครับ งวดนี้ผมค่อนข้างสิมั่นใจอยู่เพราะว่าเลขวิ่ง ก็ได้วิ่ง6เนาะ แล้วจะเป็น65บ่ เพราะว่าไอ้วิ่งตัวเดียวบนล่างก็ได้วิ่งหาอยู่เด้ นี่นะ หรือว่าหาสิทธิ์คราชขึ้นบนบ่งวดเนี่ย นะแต่ไปวิ่งล่างอีหลีให้วิ่ง6นะครับ วิ่งบนล่างตัวเดียวคือให้5 5กับ6หรือว่าหาสิมาล่างคันหามาล่างมันก็จะเป็นหยังหามาล่างมันเป็นแต้ม0ก็จะเป็น55นะครับ57 95เห็นบ่ล่ะ55 57เป็น2เนี่ยอันนี้ผมก็คือเอา57อีกเลยนะ5หยังเนาะ52อันนึงอ่ะ อันนี้เป็น52เด้อ52มันสิเป็นเลข7นะนี่ละครับประมาณนี้ หรือจังใดก็ไล่กันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอ๋อไล่เพิ่นว่าผมก็ลืมไปอยู่เด้ ไหนล่ะ สำหรับพี่น้องนะครับผู้ลางคนก็ขอ ID Line มาอยู่ เดี๋ยวผมเขียนใส่ไอ้ แผ่นไม้ให้ก็ได้ แผ่นไอ้สูตร57ก็ได้ ผู้ลางคนมันก็บ่ทันได้นะ ID Line เด้อ 1 2 3 4เป็นตัวใหญ่ๆเด้อแล้วก็ตัวน้อยธรรมดา PHONG นะครับ หรือว่าเข้า ID Line บ่ได้ ก็เอาเบอร์โทรไปนะครับแต่บ่ต้องโทรมาหาผมเด้อผมบ่ได้มีเวลารับดอก ที่ผมให้เบอร์โทรไปก็คือ ผู้ใดเข้า ID บ่ได้ก็ให้เพิ่ม เอาหมายเลขผมไป แล้วก็บันทึกเบอร์ผมไว้แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรสินะอันนี้เป็นเบอร์โทรเด้อ 084 107 4216นะครับอันนี้เป็นเบอร์โทร นะ <coughs> ผู้ลางคนก็ว่าเขากลุ่มไลน์นำแน่จานว่าซั่น คือผมบ่ได้ตั้งกลุ่มไลน์นะครับ หรืออาจสิตั้งอยู่ก็บ่จัก นะอนาคตผมอาจสิตั้ง นี่ ผมบ่ได้ให้เขาฟรีเด้อผมบอกไว้ก่อนเด้อต้องมีค่าสมุดปากกาผมเด้อ คันผู้ใดสิเข้า ID Line อ่ะ นะ ต้องเสียค่าสมุดเสียปากกาซอยผมเสียค่าเน็ตซอยผมนำ ถ้าเกิดผู้ใดสิเข้ากลุ่มนะ จะบ่ได้เข้าฟรีเด้อเสียเงิน บอกไว้ก่อน เพราะว่า ผู้ลางคนก็ขอจารย์ขอสูตร ดับแน่เฮ็ดจังใดขอสูตรแต้มแน่เฮ็ดจังใด สินะ มันผมบ่ลงนี่ให้นะครับเพราะว่าผมลงแล้วบางคนก็เอาไป เอาของผมไปลงทั้งที่ผมก็บ่ค่อยลง YouTube ดอกว่าผู้ลางคนก็เอาไปเฮ็ดหากิน นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจผมนำผมบ่ได้เรียกเก็บเงินนะแล้วแต่ผู้สิเข้านะครับ คันผู้ใดต้องการเข้าก็ไลน์มานะ สำหรับค่าเข้าก็แล้วแต่ผู้สิให้ดอกว่าค่าสมุดปากกาผมบ่ได้ว่า ไผสิเข้าเอา500ไผสิเข้าเอา1,000ไผสิเข้าเอา300เด้อ100เด้อผมบ่ได้ว่าแล้วแต่สิให้ผมนะครับคันผู้ใดต้องการเข้า ก็ไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมสิตั้งกลุ่มอยู่ไลน์มาก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมสิ ตอบไปอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับผู้ที่ ต้องการเข้า เพราะว่าในนั้นนะครับ ผมสิสอนให้เบิ่งผมสิสอน มีการคุยกันแบบจังใดล่ะ เอาสูตรที่ผมมีนะครับผมสิแจกไปสำหรับนักคิดนักคำนวณนะ แต่พี่น้องที่คิดคำนวณบ่เป็นกับเบิ่งใน YouTube ก็สิเห็นคือเก่า นะครับได้เห็นเลขผมคือเก่าละ หรือว่าผู้สิบ่ <coughs> เฉพาะผู้ที่อยากคิดอยากคำนวณนะครับอยากได้สูตรสินะ เขา ID Line เขา LINE ผมมาเดี๋ยวผมสิดึงเขา เป็นกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมสิตั้งเกิดมาก็ได้ เบิ่งก่อนปรึกษาพี่น้องก่อน ตั้งดีบ่หรือว่าบ่ตั้งดี สำหรับผู้ที่อยากได้สูตรนะครับมันก็ต้องมีค่าคู่แน่ละ บอกกันตรงๆสิละ เพราะว่าบางท่านก็เอาไปทำมาหากิน ไปลงช่อง YouTube เป็นของเจ้าของไปนะ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดจังว่ากันคลิปนี้ก็เอาตามนี้นะครับ นี่ละ ตื่นเช้าขึ้นมาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยครับพวกนี้มักตัวใดหรือว่าจังใดก็ไล่กันเข้ามา คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสวัสดีครับ